รง สนับสนุนโดย m c q u a r i DW28
สวัสดีค่ะ
ครับฮัลโหลครับ
ค่ะ SET Index 1565.94 เช้านี้นะคะ ขอกลยุทธ์ follow ต่อเลยนะคะ
ครับ
พี่รองคะทั้งกรอบเซ็ตแล้วก็ตัว tfex ต้องปรับกลยุทธ์ไหมคะ
ครับในตัวของการทดสอบนะครับแนวรับที่ 1565 ถึง 1560 ในโซนนี้ถือเป็นแนวรับสำคัญนะครับสำหรับการปรับตัวลดลงนะครับแล้วก็โซนแนวรับที่ 940 ถึง 944 เนี่ยก็น่าจะเป็นจุดของการ take profit นะครับสำหรับการ short นะครับเหนือระดับ 960 หรือ 965 นะครับแล้วก็รอการปรับตัวลดลงต่ำกว่า 940 ลงไปนะครับจะเป็นจังหวะในการ follow short เพิ่มเติมนะครับเนื่องจากโครงสร้างหลักของตัว tfex เนี่ยยังมีความเสี่ยงในการลงไปทดสอบ 920 ครับผม
ค่ะ คือมองลงต่อนะคะ โดยจะมีจุดทำกำไรถัดไปอยู่ที่ 920 นะคะ
ใช่ครับถูกต้องครับ
ค่ะ ในกรณีที่ follow short ที่ 940 นะคะ จะมีจุดถอยอยู่ที่เท่าไหร่ดีคะ
ครับให้ดูแนวต้านนะครับที่ 950 นะครับถ้าฟื้นตัวกลับขึ้นไปนะครับจะเป็นจุด stop loss สำหรับการ short เมื่อหลุด 940 ครับผม
ค่ะ แต่ว่าถ้าเกิดว่าผ่านขึ้นไป test 950 ก็ยังไม่เปลี่ยนเทรนด์ใช่ไหมคะ ยังคงมองลงอยู่ใช่ไหมคะ
ใช่ครับถูกต้องครับจุดที่จะกลับไปเป็นฝั่ง
ค่ะมัน
long นะครับในรอบนี้เนี่ยจะต้องเบรกด่านใหญ่ 980 เลยนะครับสำหรับตัวของ
โอ้โห
S50 M21 ครับผม
ค่ะ ถ้าอย่างนั้นถ้าเกิดว่ากลยุทธ์แบบว่าเด้งขึ้นไปเราก็สามารถ short ลงมาได้ใช่ไหมคะ
ครับถูกต้องครับ
ค่ะ กลยุทธ์เป็นเด้ง short นะคะ โดยมีจุดทำกำไรที่ 940 ตรงใกล้ๆนี้แล้วก็ 920 นะคะ ปัจจัยอะไรคะพี่รองที่จะทำให้กดดันให้ SET Index แล้วก็ตัว tfex ลงไปเรื่อยๆแบบนี้ค่ะ
ครับในช่วงนี้คงเป็นปัจจัยในต่างประเทศนะครับแล้วก็การปรับฐานของตัวตลาดหุ้นทางฝั่งสหรัฐเนี่ยน่าจะยังกดดันในเรื่องของการปรับตัวลดลงต่อเนื่องนะครับทั้ง ในบ้านเราแล้วก็ทางฝั่งเอเชียนะครับส่วนปัจจัยที่อาจจะทำให้ตลาดมีการดีดกลับในระยะสั้นก็จะเป็นในเรื่องของจำนวนผู้ติดเชื้อนะครับในตัวของโควิดนะครับซึ่งถ้าควบคุมให้ต่ำกว่าระดับ 1,000 ได้เนี่ยก็จะเป็นสัญญาณที่ดีนะครับแล้วก็น่าจะลดลงไปเรื่อยๆหลังจากนี้ครับผม
ค่ะ ได้ค่ะ ต้องกราบขอบพระคุณพี่รองมากๆเลยนะคะสำหรับมุมมองในช่วงวันนี้นะคะ ขอตามต่อในวันศุกร์นะคะ
ครับสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ คุณธีรศักดิ์ธนวรากุลจากบริษัทหลักทรัพย์ CGSMB นะคะ มีมุมมองในการให้กลยุทธ์เชิงลงมองว่าตลาดยังคงลงต่อโดยปัจจัยต่างประเทศเป็นหลักนะคะ เพราะฉะนั้นกรอบของตัว S50 บริเวณอยู่ที่ 943.70 ในขณะนี้นะคะ จะมีจุดทำกำไรสำหรับท่านที่ follow short เรามาตั้งแต่ในช่วงที่เซ็ตขึ้นไปที่บริเวณตัวเซ็ต50 ที่ 950 ถึง 955 นะคะ ตรงนั้นเรา short ลงมา 940 จะเป็นจุดทำกำไรค่ะนะคะ ห่างจากจุดนี้ไปบริเวณสัก 3 จุดนะคะ ถัดจาก 940 ลงไปจะมีจุดทำกำไรต่อไปอยู่ที่ 920 นะคะ ยังคงมองลงใช้กลยุทธ์เด้ง short นะคะ แล้วก็ถ้าจะกลับเทรนจาก short ไปเป็น long ต้องเบรกตรงบริเวณ 980 ให้ได้ ซึ่งห่างจากจุดนี้ไปถึง 40 จุดนะคะ เพราะฉะนั้นยังคงมองลงมากกว่ามองขึ้นและกลยุทธ์เป็นเด้ง short นั่นเองทำกำไร Take Profit 940 ถัดไปคือ 920 คนที่ตามรายการเรามาได้กำไรกันไปแล้วนะคะ ส่วนกรณีที่ใครต้องการเพิ่มผลตอบแทนให้สูงกว่าการใช้ตัวเซ็ต50 อย่างเดียวเนี่ย ท่านสามารถใช้เครื่องมือในการเพิ่มการลงทุนเข้ามาได้ จะเป็นอีกหนึ่งทางเลือกในการลงทุน ก็คือตัว DW ที่ล้อไปกับดัชนีเซ็ต50 ค่ะสำหรับมองลงจะมีตัว S5028P 2106B นะคะของค่าย 28 Macquarie ค่ะ ตัวนี้มีค่า gearing อยู่ที่ 12 sensitivity 0.84 นะคะ ใครเทรด DW อยู่แล้วขอให้เลือกหมายเลข 28 Macquarie ค่ะ ท่านนักลงทุนทุกท่านสามารถที่จะรับบทวิเคราะห์ฟรี หรือทำความรู้จักกับการเทรด DW ได้นะคะ ใครที่ไม่เคยเทรดก็สามารถเรียนรู้ได้เพียงแค่สแกน QR code มุมจอเป็นเพื่อนนะคะกับ Macquarie DW28 ได้ทาง Line Search @ThaiDW ได้เลยนะคะ ก็สามารถรับบทวิเคราะห์ฟรีเสิร์ฟให้ทาง Line ทุกวันค่ะ
สนับสนุนโดย Macquarie DW28 ติดตามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่เว็บไซต์ thaidw.com.